นี่อะไรเนี่ย Modern Terminal Hong Kong เห็นไหม หลังจากซื้อตั๋วเสร็จใช่ไหมคะ เราจะต้องเข้าเมือง เราไม่ไปทางรถไฟอ่ะ เราก็ต้องไปทางรถบัสใช่ป่ะ เราต้องไปทางที่เขาเขียนว่า To City ทีเนี้ยตอน To City เนี่ยถ้าหันหลังไปเนาะหันปึ๊บไป เห็นจอใหญ่ๆ ทางนั้นอ่ะไปไม่ได้แล้วนะ กลับหลังมา To City ตรงมาไม่นานนะก็จะเห็นป้ายนะคะ ให้เลี้ยวซ้ายไป To City เนาะ To City ก็จะมีรถบัส มีรถไฟ มีแท็กซี่ ตรงนี้นะ หัวมุมเนี้ยจะมีร้านค้า เห็นไหม มีร้านค้า ถ้าถึงเซเว่นแสดงว่าเลยนะ จอใหญ่ เนี่ย โอเค ป้าย To City ใหญ่มาก เราต้องเจอแล้วจังหวะนี้ มาเสร็จใช่ไหมคะ ถ้าตรงไปเลยอ่ะ มันจะเป็นรถไฟ ใช่ไหม แต่เราไม่ขึ้นรถไฟไง เราก็ต้องเลี้ยวขวา ว้าย รถไฟ เลี้ยวมองด้านขวานะ ก็จะมีป้ายมา นี่เนาะ จริงๆอ่ะ เราไม่ดูก็ได้นะ เพราะว่าอะไรปะ เราดูคลิปมาหลายคลิป เราต้องไป A21 เราจะไป Mong Kok เห็นไหม Mong Kok Mong Kok ถูกเกาลูน เราไปเขตเกาลูนไง โอเค ใช่ เห็นปะ Overnight bus service อยู่นี่ อันนั้น Hong Kong Island bus to New Territories อะไรอะ เราไป Mong Kok A21 พอจากป้ายนะคะ อย่างที่บอกคือตรงไปมันเป็นรถไฟเนาะ เราก็ต้องเลี้ยวขวา พอเลี้ยวขวา ไม่ใช่ ใช่ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเสร็จมันเป็นทางอย่างนี้นะ เราก็เดินตรงมาเลย ก็จะมีป้ายเขียนว่าบัส เห็นว่าบัสอยู่ข้างนั้นอะ Hotel Coach อะไรเงี้ย เห็นนะเห็นป้ายป่ะของเราอ่ะ ตอนนี้เราวันที่ 14 นะคะ พฤษภาตอนนี้ 3:54 แล้ว โอเค ตรงเนี้ยถามไปทางไหนมาดูป้าย เขาจะมี bus stop location เราก็มาดู ไหนอะ A21 อยู่สีเหลือง โอเค ไปทางสีเหลือง พอถึงป้ายแล้วเลี้ยวขวานะ เสร็จแล้วเขาบอกว่า จ่ายด้วยอะไรได้มั่งโบนัสดูนี่ เห็นปะ
จ่ายด้วยเงินสด Octopus บัตรที่เราเพิ่งซื้อแล้วก็ e-payment แล้วก็มี ticket ก็คือตั๋ว โอเคแต่ซื้อ Octopus มาแล้วก็
เราก็จ่ายด้วย Octopus A21 อยู่ตรงไหนไปหากัน
Stars shining bright above you. Night breezes seem to whisper, love you. Sycamore tree, dream a little dream of.
A21 มา เร็ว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  คือจังหวะดีมากเลยอะ เราเห็นหน้าลูกเต็มๆคือจังหวะดีมากมาถึงใช่ไหม A21 อยู่วิ่งมา พอมาขึ้นรถนะเอากระเป๋าอะวางข้างล่างแล้วเอาตัวขึ้นมาข้างบน นี่นะ เราไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขาถ่ายให้เราเห็นกระเป๋า เห็นปะ คือเรานั่งชั้น2ใช่ปะแต่กระเป๋าเราอยู่ชั้น1ก็คือเขามีจอให้สลับดูว่าคือเขามีจุดวางกระเป๋าอยู่2 3 2จุด3จุดในรถนะเขาจะสลับทีเนี้ยเราเอากระเป๋าสีแดงกับสีชมพูมา เรามองเห็นแต่ไกล นี่เห็นนะ เขาวางแล้วเขาวาง เห็นมาข้างล่างของเราชั้น2อันนั้นสีแดง ทีเนี้ยเมื่อกี้ที่บอกว่าอย่าเพิ่งไปต่อแถวเพราะอะไรเวลาเดินมาใช่ไหมคะเราก็เห็นแถวยาวๆใช่ป่ะอย่าเพิ่งไปต่อเพราะมันยังไม่ใช่เบอร์ของเราเราต้องมาให้ถึงเบอร์ของเราก่อนดิใช่ไหมแล้วเราค่อยมาต่อเมื่อกี้แถวยาวมากนั่นเป็น A11 เนาะ
เหนื่อย ไหนที่โชว์บัตร
นี่ออคโตปัสนะ เมื่อกี้เราจ่ายไป33เหรียญ Hong Kong ถ้าเอาฝนตกแล้วค่ะ
แสดงว่าอ้าวแล้วเมื่อกี้เห็นมันมียอดเหลืออยู่78แสดงว่าหนึ่งบัตรมีอยู่100
มัน บัตรเนี้ยมี150ทีนี้ อีก50เหรียญ ค่อยไปเอาคืนตอนกลับ
อืม
อารมณ์เหมือนซุยก้า
ไม่รู้จัก
Suica แต่ไปญี่ปุ่นไง ที่เราถือคนละใบไง เออ ก็คือ Suica กับ Octopus ก็เหมือนกัน Octopus แต่ Octopus ใช้ได้เฉพาะ Hong Kong ค่ะ เนี่ย จะบอกว่าป้ายอะนะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบไฟวิ่งใช่ป่ะ พอเราขึ้นสะพานตอนนี้เราขึ้นสะพานที่ยาวที่สุดในโลก ที่เป็นสะพานแขวนใช่ป่ะที่จีน เขาก็จะมีป้ายบอกว่า เออเนี่ยเรากำลังอยู่บนนี้นะ แล้วก็ เขาเรียกจิงหมาบริดจ์22 กิโลเมตร long the world longest road and rail suspension bridge เนี่ย
ตัวหนังสือมันขาด
มันจะมีตัวหนังสือถ้าว่างๆอ่ะ ก็ดูตัวพวกเนี้ย มันจะมีตัวเลขใช่ไหมตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า มันคือสถานีที่เขาจอด ถ้าเราไม่ชัวร์เราก็ดูตัวเลขก่อนขึ้นมาก่อนว่า โอเค มันเป็นตัวเลขอะไร คือตอนไฟวิ่งวิ่งอ่ะ Mong Kok อ่ะ มันเป็นสถานีหรือเป็นจุดจอดที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูให้
ถึงนู่นแล้วค่อยเจอกัน
เออ อ่ะมา
บ๊ายบาย เหมือนกับเราอยู่ในภูเขา
ก็เป็นเกาะอะเนาะ ดูดิเขาสร้าง คอนโดสร้างอาคารสูงหมดเพราะว่าที่เขาน้อยคนเขาเยอะอะ
มันมีบอก